สู้สุดใจนัดสุดท้ายของทีมตบลูกยางสาวกาฬสินธุ์ในจันเกม สี่สิบเก้า ณ สนามแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกม ที่เต็มไปด้วยเสียงเชียร์ดังกระหึ่มจากทั้งสองฝั่ง แสงไฟสว่างเจิดจ้าเหนือสนามวอลเลย์บอลหญิง ทีมกาฬสินธุ์ก้าวเข้าสู่สนามอย่างมุ่งมั่น แม้ว่าพวกเธอจะเป็นรองในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นความสามารถประสบการณ์หรือชื่อเสียง เมื่อเทียบกับทีมเต็งหนึ่งอย่างนครราชสีมา หนึ่ง จุดเริ่มแห่งฝัน กาฬสินธุ์เป็นจังหวัดเล็กๆที่ไม่ได้เป็นที่จับตามองในวงการกีฬา แต่หัวใจของเหล่าสาวนักตบกลับยิ่งใหญ่กว่า ขนาดของพื้นที่พวกเธอมาก ทุกคนซ้อมอย่างหนักภายใต้การดูแลของโค้ชบัญญัติและสุทธิรักษ์ภูพาที วันนี้พวกเราต้องสู้ด้วยใจค่ะ ปวรวรรณคำสุขกล่าวต่อหน้าทีมของเธอ ทุกคนมองหน้ากันด้วยสายตาแน่วแน่ พวกเธอรู้ดีว่าการเจอกับนครราชสีมาคือบททดสอบที่ยากที่สุดในชีวิต สอง แมตช์แห่งศักดิ์ศรี การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น เสียงนกหวีดดังพร้อมลูกเสิร์ฟแรกจากนครราชสีมา ฝ่ายตรงข้ามแสดงพลังอันน่าทึ่ง ทั้งการบล็อก การตบและการรับลูก ทีมกาฬสินธุ์พยายามอย่างสุดความสามารถ ทุกลูกที่สาวสาวกาฬสินธุ์ตบข้ามตาข่าย คือการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยความหวัง น้ำฝนดอนโหน่งชาเซตส่งลูกบอลไปยังออนปรียาภูศรีโสมมือตบดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี ทุกครั้งที่ลูกตกลงบนพื้นฝั่งตรงข้าม เสียงเฮดังสนั่นจากผู้ชมที่มาให้กำลังใจ ในเซตที่สอง เมื่อคะแนนเสมอกันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสอง ทุกคนในทีมกาฬสินธุ์กอดคอกันด้วยใจที่เต้นระรัว แม้สุดท้ายเซตจะตกเป็นของนครราชสีมา แต่พวกเธอก็ไม่ได้ยอมแพ้ สาม บทสุดท้าย แพ้ด้วยศักดิ์ศรี แม้การแข่งขันจะจบลงด้วยสกอร์ สามถึงศูนย์ ทีมกาฬสินธุ์กลับไม่ได้รู้สึกว่าแพ้ พวกเธอเดินออกจากสนามพร้อมเสียงปรบมือจากผู้ชมที่ยืนลุกขึ้นเชียร์ ทุกคนรู้ว่าพวกเธอได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักสู้ ปวรวรรณกล่าวกับทีมว่า แม้เราจะไม่ได้เข้ารอบต่อไป แต่สิ่งที่เราได้รับคือประสบการณ์ ความสามัคคีและใจที่ไม่ยอมแพ้ สี่ บทส่งท้าย เส้นทางใหม่ของกาฬสินธุ์หลังการแข่งขัน ทีมกาฬสินธุ์เดินทางกลับมาที่ขอนแก่น พร้อมกำลังใจจากคนที่เชียร์ทีมกาฬสินธุ์ พวกเธอสัญญากับตัวเองว่าจะซ้อมให้หนักขึ้น เพื่อลงแข่งขันอีกครั้งในปีหน้า แมตช์นั้นไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ในอนาคต เพราะสำหรับสาวๆทีมกาฬสินธุ์ การแพ้เป็นเพียงบทเรียน และความฝันของพวกเธอยังคงโลดแล่นบนตาข่ายแห่งความหวังทีมวอลเลย์บอลหญิงกาฬสินธุ์สู้สุดใจแข่งกับเต็งหนึ่งโคราช เสร็จสิ้นภารกิจเพื่อชาติ สมาคมกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์กกท จังหวัดกาฬสินธุ์สู้สุดฤทธิ์รอบก่อนรองชนะเลิศกีฬาแห่งชาติ จันเกม กาฬสินธุ์พบนครราชสีมาเดินทางกลับขอนแก่นรอบรองชนะเลิศพรุ่งนี้ เก้านาฬิกา อปท ภาคอีสาน เต็มที่แล้วครับ เป็นรองทุกอย่างตัวผู้เล่นและประสบการณ์ครับ ได้ใจกองเชียร์สู้กันต่อไปครับรายการหน้า รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมกาฬสินธุ์ ห้า ปวรวรรณคำสุข แปด ประภัสสรศรีชารู หนึ่ง ดารุณีจันทสร สิบ น้ำฝนดอนโหน่งชา สอง กฎชกรยอดจันทึก สาม ออนปรียาภูศรีโสม สิบเอ็ด นิรารักษ์อศรีกุตา เจ็ด ณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์ สี่ เยาวภาปัญญาบุตร หก นรินทิพย์สันวิลาศ ตบตัดลูกยางหญิง จันเกม ระอุ เต็งหนึ่งโคราชชุดเล็กไทยลีก เปิดศึกสาวกทม ในเงาสุพรีมทิพยอทีมบี ปทุมธานีรวมมิตรมือดีตบลีกเจอเยาวรุ่นนนทบุรี ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกม ที่ศูนย์ฝึกกีฬาเฉลิมพระเกียรติ โรงเรียนศรียานุสรณ์ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี วันพุธที่วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภททีมหญิงรอบก่อนรองชนะเลิศ นครราชสีมาชนะกาฬสินธุ์ สามต่อศูนย์ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบห้า ข้อคิดจากเรื่อง สู้สุดใจทีมตบลูกยางสาวกาฬสินธุ์ จากเรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลหญิงกาฬสินธุ์ที่สู้สุดใจในการแข่งขัน เราสามารถเรียนรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ ดังนี้ ดอกจันความพยายามไม่เคยทรยศ แม้จะเป็นทีมเล็กจากจังหวัดเล็กๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการฝึกซ้อมอย่างหนัก ทำให้ทีมกาฬสินธุ์สามารถแข่งขันกับทีมใหญ่ได้อย่างสูสี แสดงให้เห็นว่าความพยายามเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการบรรลุเป้าหมาย ดอกจันจิตวิญญาณนักสู้ ทีมกาฬสินธุ์แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ แม้จะเจอกับอุปสรรคและคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าก็ตาม จิตวิญญาณเช่นนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนควรมี ดอกจันความสามัคคี ความสามัคคีเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ การที่ทุกคนในทีมร่วมมือกันและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทำให้ทีมกาฬสินธุ์สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ ดอกจันการเรียนรู้จากความผิดพลาด แม้จะแพ้การแข่งขัน แต่ทีมกาฬสินธุ์ก็ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ได้รับ และนำไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ดอกจันความฝันไม่เคยสิ้นสุด แม้จะยังไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ แต่ทีมกาฬสินธุ์ก็ยังคงมีความฝันที่จะพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งขึ้น และคว้าชัยชนะในอนาคต ข้อคิดเหล่านี้ ทอสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น การตั้งเป้าหมายและมุ่งมั่นที่จะทำตามเป้าหมายนั้น การทำงานเป็นทีมการเรียนรู้จากความผิดพลาด และการไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค เรื่องราวของทีมกาฬสินธุ์เป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนเห็นว่า แม้จะมีข้อจำกัด แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและพยายามอย่างเต็มที่ เราสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้